จากตำนาน Ghost of Tsushima กลับมาอีกครั้งในภาคแยก Ghost of Yotei เกมแอคชั่นผจญภัยจาก Sucker Punch ที่จะพาเราไปสู่ฮอกไกโดปี หนึ่งพันหกร้อยสาม รับบทเป็นอัตสึนักรบผู้สวมบทวิญญาณออนเรียว ออกตามล่าล้างแค้นเหล่าโยเทซิกกลุ่มซามูไรทรยศที่ทำลายครอบครัวของเธอ ระบบต่อสู้ยังคงเดือดดุดันสไตล์ซามูไร มาพร้อมอาวุธหลากหลาย ทั้งคาตานะ ดาบยาว โยริ ปืนไฟ ไปจนถึงโซ่คุซาริกามะ โลก open world ที่เต็มไปด้วยหิมะ ฝน และแสงเหนือรอบภูเขาโยเท เสริมด้วย quest ที่เลือกเส้นทางได้อิสระ และกิจกรรมย่อยทั้งบ่อน้ำร้อน วาดภาพด้วยหมึก ไปจนถึงตั้งแคมป์เล่นชามิเซนโหมด Legends แบบออนไลน์จะอัปเดตให้ในปี สองพันยี่สิบหก ให้สู้กับศัตรูยักษ์และตำนานญี่ปุ่นร่วมกับเพื่อนๆ เกมนี้วางจำหน่าย สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า บน PlayStation ไฟว์ เท่านั้นครับ